และแล้วนะครับน้ำก็ได้ท่วม ในบ้าน ของทีมงาน Navigator นะครับหนึ่งท่าน อันนี้ครับเราจะมาดูสภาพ ในสวนนะครับ น้ำก็ระดับประมาณ หน้าแข้งนิดๆนะครับ อันนี้ พาหมามาเดินสำรวจน้ำ แหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นหมาไม่เคยเห็นน้ำ รู้สึกคงจะสนุกสนานกับการเล่นน้ำพอสมควร ครับ ตอนนี้กินบริเวณ พอสมควรแล้วนะครับในสวน แต่ยังเหลืออีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ก่อนที่น้ำจะ ขึ้นถึง ตัวบ้าน บามาแล้วบามา เร็ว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  บามาเร็วมาเร็ว เร็วหานี่นะ เร็ว เร็ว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 ไอ้มาลุยมาลุยยังไงโอ้ยมาลุยน้ำมาลุยน้ำมาลุยน้ำ <laughs> บ่าวนี่มาไข่ข้าวไข่ข้าวมา ไข่ข้าว ไข่ข้าว เร็ว บ่าวนี่มาบ่าวมาเร็ว โอ้โห